สวัสดีครับตะกร้อและทับบัตรนะครับผม สำหรับคำถามนี้ผมว่าการถ่ายรูปโปรไฟล์หรือว่าการทำถ่ายรูปที่เป็นโปรไฟล์ของเราเนี่ยไว้ยื่นงานเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเนาะเพราะว่าภาพเนี่ยคือสิ่งแรกที่ถ้าสมมติว่าเรา ถ่ายทอดตัวตนออกมาผ่านภาพให้ได้ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะเลือกเราไปใช้ในงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณาหรือว่างานภาพนิ่งหรือว่างานซีรีส์งานอะไรต่างๆพวกนี้ครับผมมันก็เริ่มจากการที่เราจะต้องเขาจะเห็นเราจากภาพก่อนเป็นอันดับแรกครับ เราไม่ต้องรอที่จะให้ใครมาจับเราไปถ่ายหรือว่าให้ใครมา ดึงเราไปเป็นนู่นเป็นนี่แล้วทำตัวเองให้พร้อมครับเมื่อโอกาสเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่พร้อมสำหรับงานนั้นๆเนาะ เราก็เอาเริ่มจากลุคง่ายๆเอาลุคที่มัน clean clean ลุคที่มันแสดงตัวตนความเป็นตัวเราออกมาเรา รู้สึกว่าเราเป็นยังไงเราก็จัดสรรลุคตัวเองทำ reference ดีๆเพื่อให้ express ตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดก็หวังว่าถ้าทุกคนมาเริ่มแล้วเนี่ยครับผมก็จะถ่ายโปรไฟล์หรือว่าไปได้งานต่างๆอะไรมาแล้วก็ตามเนี่ยนำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจทำเนี่ยเอาไปให้เขาให้เห็นเยอะๆเพราะว่า ในถ้าเราถ่ายรูปแล้วเอามาเห็นคนเองคนเดียวไม่ได้ให้คนอื่นได้เห็นตัวเราเนี่ยมันก็เท่านั้นเนาะไม่งั้นเราก็จะไม่ได้มีโอกาสได้งานเพราะฉะนั้นก็ลองดูครับตั้งใจ express ตัวเองออกมาให้ดีนำสิ่งนี้ให้ทุกคนอื่นได้เห็นแล้วก็คุณจะจับมัดใจแล้วก็ให้คนได้เห็นตัวตนเราไปใช้งาน ในงานต่างๆได้อย่างมั่นใจครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะก็ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็จะได้งานอย่างต่อเนื่องนะครับ